อีกเรื่องเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะวันนี้ในที่ประชุมสภาก็ถกกันเป็นวันแรกเกี่ยวกับเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญตัวแทนจากพรรคภูมิใจไทยคุณกรวีปริศนานันทกุลก็ลุกขึ้นอภิปรายบางช่วงบางตอนยืนยันว่าไม่ขัดขวางเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญและย้ำว่าจะเดินหน้าแก้ในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เพิ่มเติมหมวด สิบห้าทับหนึ่ง นะคะ
ค่ะ
ปลดล็อกค่ะสู่การแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่กันแต่ก็ยืนยันว่าของภูมิใจไทยไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองอย่างแน่นอนและขอให้ร่างของภูมิใจไทยเป็นร่างหลักเพราะดูแล้ว
อืม
ทั้งจากของเพื่อไทยทั้งจากของพรรคประชาชนดูจะสุ่มเสี่ยงขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไล่เรียงกันค่ะในการประชุมร่วมกันของรัฐสภานัดพิเศษนะคะเป็นการพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เสนอโดยสามพรรคการเมืองคุณกรวีค่ะสสอ่างทองภูมิใจไทยอภิปรายสนับสนุนบอกว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคภูมิใจไทยในมาตรา
ค่ะ อืม
สองร้อยห้าสิบหก ส่วนของภูมิใจไทยได้ทำเงื่อนไข เอ็ม โอ เอ ที่มีการตกลงร่วมกันระหว่างภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนหนึ่งในสาระสำคัญก็คือพรรคภูมิใจไทยจะต้องเร่งผลักดันร่างรัฐธรรมนูญเพื่อกำหนดให้มีกระบวนการในการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะจะเห็นด้วยหรือถูกใจหรือไม่ก็ตามนี่คือสิ่งที่เราได้รับปากแล้วก็ให้คำมั่นสัญญากับพรรคประชาชนแล้วและพรรคภูมิใจไทยเมื่อพูดหรือรับปากไปแล้วก็ต้องทำค่ะนี่จึงเป็นที่มานะคะในการแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้สู่รัฐสภาเน้นย้ำจุดยืนของพรรคค่ะว่าไม่เคยถ่วงรั้งหรือขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คุณกรวีบอกว่าอยากจะเห็นสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงซึ่งร่างเดิมที่เขียนเอาไว้นะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่า ทั้งยอมรับทั้งเคารพค่ะในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่บอกเอาไว้ชัดเจนว่ารัฐสภามีอำนาจริเริ่มเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้แต่รัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงพอติดล็อกคำวินิจฉัยแบบนี้ก็เลยจำเป็นจะต้องปรับร่างเพื่อให้สอดรับกับคำวินิจฉัยและตั้งใจจะทำให้เกิดผลสำฤทธิ์นะคะไม่ให้เสียของไม่ให้เสียเวลาโดยไม่เขียนคำใดก็แล้วแต่ที่จะสุ่มเสี่ยงต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพื่อความราบรื่น
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีพูดถึงกติกาใหม่ของสังคมจะเป็นการยุติการยุติธรรมนะคะขัดความยุติความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมได้แล้วก็ไม่ปรารถนาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะนำไปสู่ปัญหาทางการเมืองใหม่แทนที่จะแก้ปัญหาเก่ามันกลับจะนำไปสู่ความขัดแย้งใหม่อันนี้จะไม่ทำ
อืม
คือถ้าหากว่าเราไปแก้ไขในบางหมวดบางข้อ ที่เกิดไปกระทบกับจิตใจของคนไทยทั้งประเทศ พรรคภูมิใจไทยจึงยืนยันในจุดยืนค่ะ คือการไม่แตะหมวดหนึ่งและหมวดสอง
ค่ะ
และขอยืนหยัดนะคะในหลักคือข้อหนึ่งต้องเป็นกติกาที่เข้าใจง่าย ข้อสองทำได้จริง ข้อสามไม่นำไปสู่ความขัดแย้งในสังคมรอบใหม่ และข้อที่สี่คือไม่ขัดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ นี่แหละคือสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยอยากทำให้ได้จริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่ขอให้ได้ทำ
โอ้นะคะแล้วก็ยังบอกด้วยบอกโดยสสรในร่างของพรรคภูมิใจไทยทั้งหมด เก้าสิบเก้า คน ซึ่งมาจากการเลือกของสมาชิกรัฐสภาแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเนี่ยคือมาจากแต่ละจังหวัดใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดก็จะมี เจ็ดสิบเจ็ด คน ส่วนอีก ยี่สิบสอง คนก็มาจากผู้เชี่ยวชาญในร่างรัฐธรรมนูญ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายมหาชน เจ็ด คน ผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ เจ็ด คน ผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านการเมือง มีประสบการณ์ในการบริหารราชการแผ่นดิน ผู้ที่มีประสบการณ์ในการร่างรัฐธรรมนูญอีก แปด คน รวมทั้งหมดก็คือ เก้าสิบเก้า คนนะคะ มีคณะกรรมการในการยกร่างอีก หนึ่ง ชุด สี่สิบห้า คน ประกอบไปด้วยสมาชิกสสร สามสิบ คน คนนอก สิบห้า คน เพื่อที่จะยกร่างกติการัฐธรรมนูญ เมื่อยกร่างเสร็จแล้วก็จะเสนอร่างนี้สู่สภา ให้มีมติในการเห็นชอบหรือว่าไม่เห็นชอบ เมื่อสภาพิจารณาเสร็จแล้วก็จะเดินหน้าสู่การทำประชามติต่อไป ทางนี้การพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ นอกจากพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ยังมีร่างของพรรคประชาชน แล้วก็ร่างจากทางฝั่งของเพื่อไทยด้วยนะคะ เพื่อที่จะขอฟังรายละเอียดก่อน แต่ว่าเบื้องต้น คุณกรวีเองก็บอกว่าจากที่อ่านมาเนี่ยของทั้งสองพรรคก็เกิดคำถามว่า หนึ่ง ซับซ้อนซับซ้อนไปหรือไม่ สอง ทำได้จริงหรือไม่ สาม จะนำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่ของสังคมไทยหรือไม่ และ สี่ คือเสี่ยงต่อการขัดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ บอกว่าเรื่องนี้ตนเป็นห่วงหากนำไปตีความคำวินิจฉัยของกฎหมายแบบศรีธนญชัยก็ตีความเอาประโยชน์เข้าข้างตัวเอง เป็นการตีความเข้าข้างตัวเองจนเกินไป เป็นการสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดความพยายามของพวกเราในครั้งนี้ต้องล้มเหลวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตนไม่อยากให้เกิดแบบนั้น แล้วนี่ก็คือเหตุผลที่พรรคภูมิใจไทยอาจจะรับในหลักการ แต่ว่าในการพิจารณาร่างหลักที่จะหยิบยกขึ้นมาพิจารณานั้น ก็อยากให้เห็นว่าร่างของพรรคภูมิใจไทยเป็นร่างหลักในการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะ
ค่ะ
ในหลักการนี้ไม่ขัดข้องครับ แต่สิ่งที่เราเห็นต่างหลักการเราอาจจะเห็นตรงกันแต่วิธีการนั้นยังต่างกันอยู่ครับ ผมอ่านร่างของทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนแล้วก็เกิดคำถามครับ คำถามแรกก็คือมันซับซ้อนเกินไปไหม คำถามที่สองคือแล้วมันจะทำได้จริงไหม คำถามที่สามคือมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่ของสังคมไทยไหมและคำถามสุดท้ายคำถามที่สำคัญที่สุดครับ มันเสี่ยงต่อการขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่
ฉบับ
ฟังฝั่งเพื่อไทยคุณชูศักดิ์สิรินินนะคะพูดถึงร่างของเพื่อไทยที่มีผู้ยกร่างหรือสสรหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนบอกมาจากสสรจังหวัดเนี่ยร้อยคนมาจากการเลือกตั้งทั้งประเทศรวมสามร้อยคนส่งรัฐสภาคัดเลือกเหลือหนึ่งร้อย สองค่ะสสรจากการคัดเลือกห้าสิบเอ็ดคนมาจากการเสนอชื่อของสภาผู้แทนราษฎรกับครม.ขณะที่คณะกรรมาธิการยกร่างมียี่สิบเจ็ดคนก็แบ่งเป็นจากสสรสิบสี่คนนะคะแล้วก็เลือกผู้เชี่ยวชาญนิติศาสตร์รัฐศาสตร์สิบสามคนเมื่อยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วก็ให้ส่งมาที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบนะคะและการประชุมสภาวันนี้ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการทำ เอ็ม โอ เอ ระหว่างสองพรรคการเมืองที่ให้พรรคหนึ่งดำรงตำแหน่งนายกโดยมีเงื่อนไขก็คือจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในความจริงแล้วรัฐสภามีอายุสี่ปีจะครบวาระในปีเจ็ดสิบขณะนี้อยู่มาสองปีเศษคุณชูศักดิ์บอกว่าในท้ายที่สุดก็ตกลงกันว่าจะยุบสภาครั้งนี้เราก็ลงทุนคือเราลดอายุของสภาผู้แทนราษฎรจากสี่ให้เหลือสองปี
ความจริงแล้วสภาผู้แทนราษฎรของเรา ก็มีอายุสี่ปี ท่านประธานที่เคารพครับจะสิ้น สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก จะสิ้นสุด ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขณะนี้ก็อยู่กันมาได้ประมาณสองปีเศษ ในท้ายที่สุดก็หมายความว่าเราก็ตกลงกันว่าจะยุบสภาหลังจากสภานี้เดินมาได้ประมาณสองปีเศษๆก็แน่แน่นอนที่สุดครับผมก็ขออนุญาตกราบเรียนเป็นการเบื้องต้นว่า ครั้งนี้เราก็ลงทุนสูงครับ ลงทุนสูงในประการแรกก็คือว่าเราลดอายุของสภาผู้แทนราษฎร ของเราเองซึ่งควรจะอยู่ได้ถึงสี่ปีเหลือถึงสองปี ข้อสองเราก็ผูกพันว่าเราจะต้องมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยที่เราก็ยังไม่รู้เลยว่า รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นหน้าตาเป็นยังไง และท้ายที่สุดจะประสบความสำเร็จหรือไม่
ท้ายที่สุดจะประสบความสำเร็จหรือไม่แต่คุณชูศักดิ์บอกว่าก็เป็นการตั้งความหวังของทั้งสามพรรคในการต้องการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะแต่มันคือการลงทุนมหาศาลความสำเร็จยังไม่แน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ความพยายามของเพื่อไทยก็ดำเนินการมาโดยตลอดแล้วก็ย้ำว่าเพื่อไทยก็ไม่มีเจตนาแก้หมวดหนึ่งหมวดสองค่ะเพราะว่ารัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบห้าระบุเอาไว้ชัดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและห้ามเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐกำหนดเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วก็เลยหวังว่าทั้งสามฉบับของสามพรรคเนี่ยจะได้รับการพิจารณาเห็นชอบในวาระรับหลักการค่ะ